ยี่สิบนาทีที่แล้วพ่อใหญ่เลามาสตาร์ทรถไว้ท่า <laughs> น้ำแข็งข้างหน้าก็พอละลายแหน่
ขับรถไปเฮ็ดงาน
ละลายแล้ว นี่อันนี้ยังว่าละลาย โอ้ย โอ้ยขับรถไปเฮ็ดงานก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปพี่น้องค่อยไปเฮาสิบเอ็ด <laughs> สิบไมล์ต่อชั่วสิบไมล์ แหมมีรถสวนมีรถสวนนะจ๊ะ อย่ามาขับสวนข่อยเด้อพ่อใหญ่เด้อข่อยขับรถบ่แข็งแรงเด้อ เออไปเจ้าเลี้ยวไปข้อยก็สิขับไปส่ำนี้แหละ โอ้ย มาคิดยากแท้เนาะ ขับรถไปเฮ็ดงานพี่น้องจ๋า มื้อหิมะตกน้ำแข็ง อันถนนหนทางเป็นน้ำแข็ง อ้าว สู้ชีวิตกันไปคนเฮาเนาะ เอา stop sign stop sign จอดเด้อลูกพี่ บ่จอดตำรวจให้ใบสั่ง <laughs> เบิ่งจ้ะพี่น้อง เอ้ย มาสวยมางามแท้ทางเข้าหมู่บ้านข้อยเดะ เบิ่งเขาเจ้าพากันมาย่างกินลมชมวิวพู้นน่ะ อืม เอาผู้ใดสิกินลมสิชมวิวก็ชมไป ข้อยสิขับรถไปเฮ็ดงานน่ะ ค่อยค่อยผ่อนก่อนพี่น้อง ย้านรถมันไหลลงไปหนทาง เหยียบเบรกแรงแรงบ่ได้ นี่มันล้อมันบ่ อั่น มันเป็นน้ำแข็งเนาะ ล้อมันสิบ่ล็อกเนาะ ค่อยค่อยเหยียบเอา คิดว่านั่นนะ คัน อั่น คันไปใกล้ใกล้ขลาดเหยียบแล้วมันสิไหล นั่นนั่นนั่น รถคันนั้นกรึกพะนะว่า เว้ย เฮ็ดให้ตกใจพี่น้อง <laughs> ไปฮอดหม้องเฮ็ดงานบ่เนาะพี่น้อง พ่อใหญ่อันนั้นไล่จับหมาบ่นั่น โอ้ยเขียว จอดเด้อพ่อใหญ่เด้อ อย่าไหลมาหาข้อยเด้อ อืม ไปจ้ะพี่น้องเราค่อยขับไปเฮ็ดงานบ่ไกลดอกนี่ ไฟแงเลี้ยวออกจากหมู่บ้านก็ฮอดแล้วข้างหน้านี่ อันนี้รถ อันนี้รถโรยเกลือเด้นี่ สองคันนี่ เห็นบ่พี่น้องนั่นรถฟับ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 นั่นไฟฟับฟับนั่นรถโรยเกลือเด้พี่น้องนั่นเห็นบ่จ้ะนั่น ซูมเข้าไป เออเอา เขาจะเอาเกียร์มาโรย เราก็ค่อยๆขับไปนี่แหละเนาะบ่เป็นหยังดอก ขับขี่ปลอดภัยขับขี่ปลอดภัย <laughs> ดีแต่ว่าหม้องเฮ็ดงานมันบ่อยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเราก็ขับไปซาวห้าซาวหกนี่ล่ะ ฮอดแล้วพี่น้องหม้องเฮ็ดงานข้อยนี่ล่ะข้างหน้านี่ล่ะ มื้อปกติก็สิบ่โดนปานนี้ดอกครับ <laughs> เลี้ยวจ้ะเลี้ยวพี่น้องมันฮอดแล้วจ้ะนี่ นี่ล่ะหม้องเฮ็ดงานข้อยบ่ไกลดอกขับรถนาทีหนึ่ง หน้าปานนี้ก็ยังมีคนพากันมาซื้อของอยู่เนาะ อุ้ย ไปจอดทางไหน ไปแม่เต่า สิไปทางนี้คือกันนี่ ข้างข้างรถลูกสาวข้อยนี่ล่ะ ข้างข้างใกล้ใกล้กัน อ้าว ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ยขับขี่ จักหม้องใดบุเส้นจอดบ่จอดช่างหัวมันบ่นี่ เย้ ฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้วจ้าไปลง <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก้อยพู้น เทิงผ้าห่มเทิงอิหยังให้เต็มไปเบิดแล้วย้านมันฮะ รถมันไหลลงข้างทางเธอสิได้ใช้มันได้ผ้าห่มพะนะเว้าเพราะหวันอยู่ไกลบ้านได้ย่างไปฮอดคราวเดียวสามนาทีนาทีหนึ่งเอาจ้ะฮอดแล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่โทรมาอีกแล้ววางก่อนซั้น